เพิ่มความหอมด้วยใบกะเพรานะจ๊ะ เอาใบกะเพราใส่แล้วก็แล้วแล้วล่ะพี่น้อง ตุ๋นจนน้ำอันนี้แล้ว น้ำเต็มหม้อ ตุ๋นจนให้มันเปื่อย มันแซ่บๆ เอาข้าวเหนียวจ้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ได้ข้าวเหนียว ได้ข้าวเหนียวมา นึ่งข้าวเหนียวกิน จ้ำน้ำอู๋ไก่นี่ แซ่บคัก มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า กลิ่นหอมมาแล้วนะจ๊ะ กลิ่นหอมมาแล้ว หอมมากเลย ใส่ใบกะเพราแล้วมันก็หอมแล้วบัดนี้ น้ำเอาเจาะ น้ำเอาไว้ถ้าจ้ำกินกับข้าวเหนียวแซ่บ เฮ็ดหม้อนี่กินได้ฮอดแลงพุ้นเด้อจ้า นี่ห่อไปเฮ็ดงานนำ